วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมเหมือนเดิมนะครับ เป็น Toilet Defense อะไรนะ ธรรมดาละ Skibidi Defense แล้วนี่คือผมทำสำเร็จแล้วครับ ผมได้ Legendary มาแล้ว แต่เรื่องเงินที่ยังไม่พอที่จะสุ่มกล่อง Mythic ผมก็จะไม่สุ่มตอนนี้นะ เพื่อนมาเล่นด้วยกันหน่อยดิ ช่วงนี้ไม่มีใครเล่นด้วยเลย เพื่อนมาเนี่ย Come here เพื่อน Come here เออ Come here มานี่ มาแล้ว ใครก็มา เออ ไปแล้ว <laughs> ไม่น่ากดเลย ไม่น่ากดเลย เอาเลย แต่มีสองคนที่ไป อีกคนหนึ่งมันยืนนิ่งอยู่ มันสงสัยมันจะค้างอยู่อะ สองคนเลือกด่านนั้น สามคนเลือกด่าน Hard สี่คนเลือกด่าน Nightmare เลย อันนี้เอาอันนี้ก่อน เอา เดี๋ยว อย่า โอ้ เพื่อนนี่ เพื่อนเก่งมากเลยอะ มันเหมือนในสมาชิกคนนั้นที่มันทำ เกี่ยวกับตัวเองเป็นใหญ่ เก่งมากเพื่อน 1 ไป 1 โอเค เยี่ยมมากเพื่อน ฉันจะลงละ นี่ตัว ไม่เอาดีเจเว้ย กดตัวนี้ทีไรได้ดีเจทุกที เป็นอะไรกับดีเจวะเนี่ย แต่ก่อนดีเจเป็นตัวโปรดของผม ตอนนี้ไม่ใช่ละ ดีเจตอนนี้ร้องไห้ละ เดี๋ยวอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ LOE ใช่ไหม โจมตีแบบหมดเลย เฮ้ย ว่าไงเพื่อน มันดีเดี๋ยว มันถูกขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย อยากได้ตัวเนี้ย ไม่อยากได้เหรอ เราอยากได้ตัวนี้ต่างหาก คือจะมาแข่ง Smurf Cat เนี่ย Smurf Cat อย่างเงี้ย cooldown จะไว แต่ว่ามันก็กากอยู่ดี <coughs> มันเป็นตัวที่อยู่ในกระเป๋าผมแล้วผมไม่ค่อยใช้ ผมใช้ตัวนี้ เอ้ยเพื่อน ถ้าตัวหลุดไปแล้วในวางเยอะกว่าเดิมแล้วนะ ถ้าผมจะ เป้าหมายของผมก็คือ ดีใจมากตอนสุ่มได้น่ะ เพื่อนอย่าอัปเกรด No election อย่าอัปเกรด อย่าอัปเกรด โอเค อย่า ห้ามอัปเกรด ฉันขอแสดง ฉันขอเป็นส่วนตัวหน่อยได้ไหม นะเพื่อนรู้สึกว่าเพื่อนน่าจะไม่ให้เป็นส่วนตัวหรอก แต่เพื่อนอยากเป็นตัว ผมจะขายมันทิ้ง แล้วเพื่อนจะวางไปอีกครับเพื่อ ยังไงฉันก็โจมตีก่อนอยู่แล้ว แต่เป็นตัวหน้านะ บังนะ นี่ผมโจมตีก่อน ผมชอบท่าโจมตีมากเลย 1 ไป 0.8 โอเค ถ้างั้นผมจะสกิปไปเลยแล้วกันนะครับ เราจะไปดูตอนนั้นกัน มากเลยนะเพื่อน โอเค ไม่ขอบคุณละ บอกว่าให้เป็นกองหน้า บอกให้ฉันเป็นกองหน้า เพื่อนไม่ยอมให้ผมเป็นกองหน้าเลยอะ คือเพื่อนต้องเป็นคนเดียวเลยเหรอ อย่าวางทางนี้ ได้โปรดอย่าวางทางนี้ ฉันเป็นหัวหน้าเพื่อน อย่า ฉันเป็นหัวหน้าในเกมนี้ ฉันเก่งที่สุด ฉันเก่งกว่านายล้านเท่า บังมา โอเค มา อันนี้ดาเมจเท่าไหร่ มันก็ต้องมีตัวช่วยบ้างสิ แต่ว่าดาเมจเพื่อนมัน 0 หรือเปล่า ทำไมผมไม่เห็นเลย โอ้ ช่างมัน ไปกันเลย เราจะใกล้จะได้อัปเกรดแล้วนะ อีก 100 <coughs> ไอ้สลัดผักใส่สับปะรดนี่ เอ็งอยากเป็นกองหน้านักใช่ไหม ไอ้สลัดผักยิ่งกว่าสลัดผักใส่สับปะรด ไอ้สลัดผักยิ่งกว่าใส่สลัด มาอัปเกรดไป ไอ้สลัดผัก โอเคครับ ผมจะพิมพ์ด่ามันในแชทนะครับ ไปเลย ไปเลย ค่ะ นี่อยากเป็นกองหน้ามากเหรอ นี่มันจะเป็นงี้เว้ย ผมมีวิธีเจ๋งๆ แล้ว นี่ ใครมันจะมาแซงได้ มันอยู่หน้าประตูเองไม่สามารถเอามาได้นะเพื่อน นี่นายแซงไม่ได้หรอกนะ ขนาดดีเจยังเข้าไม่ได้เลย ตัวนี้ยังเข้าไม่ได้เลย เออ ตัวใหญ่ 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 นี่ตัวใหญ่ เปลี่ยนปุ๊บ นี่เป็นไง ฉันบอกแล้วว่าฉันต้องเป็นกองหน้าคนเดียวในทีมเนี่ย เข้าใจไหม เป็นไงครับ <coughs> ถ้าทุกคนอยากเป็นกองหน้าทุกคนทำอย่างนี้นะ แต่หวังว่าคนอื่นจะไม่มาดูนะ ไม่งั้นมันยิ่งกว่านี้นะ โอเค มา ผมจะจัด 3,000 เลย โอเคครับ เราจะทำตัวที่สองให้ถึงเลเวลแล้วจะไม่ได้แล้ว บายบายนะ เออ เดี๋ยว ตัวใหญ่ทั้งวิ่งเร็วมา แต่ว่าตัวผมก็จัดการตัวเพื่อนไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันทำนี้ใช่ไหม มันฆ่าเลยอะ ไอ้พวกนี้มันไม่ได้มีประโยชน์เลยนะเพื่อน ดาเมจมันเท่าไหร่วะเนี่ย กดคลิกรัวๆ นี่มันกากที่สุดในกล่องมิสติกไม่ใช่เหรอ ตัวนี้กากที่สุดในกล่องมิสติกเลยนะเพื่อน แต่นี่มันกล่องเจมเลยนะ มันหามันยากยิ่งกว่ายากอีกรู้ไหม ก่อนที่มันผมจะเพิ่มนะครับ ผมจะอัปเกรดซะก่อน แล้วมันโจมตีเร็วขนาดนั้นเลย ตัวคิงเลเวล 1 แต่มันสปอนตรงนี้เหรอ น่าจะสปอนตรงนี้มันก็เลย นี่ไม่คิดให้ฉันตีเลยเนี่ย นี่มาละไอตัวที่มันผุดออกมาเนี่ย วันนี้ผมจะอัปเกรดมันยิ่งกว่า ยิ่งกว่า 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 ยิ่งกว่านั่นแหละ ตัวที่หนึ่งตอนนี้ผมเลือกอัปเกรดละ แล้วตอนนี้ตัวที่หนึ่งผมโดนแซงไปตั้ง อู้หลายตัว สองตัวเลย อ้าว เมื่อกี้เห็นตัวใหญ่เป็นใครก็ไม่รู้ แล้วอย่าตีแบบนี้ได้ไหม ทำไมมันออกมาตรงเนี้ย ตัวเล็กเป็นออกมาตรงนี้ ตัวเล็กก็สปอนตรงนี้ ตัวใหญ่มันสปอนตรงนี้ อะไรวะเนี่ย มันแปลกมาก ขอ Rocket Launcher หน่อย ขอตัวดีๆหน่อยดิ โอ๊ย กากมากเลยเนาะ เพื่อนมาเพื่อน โอเค ไม่กากแล้ว ตอนนี้โทรศัพท์ผมแครชแล้วครับ โอ้ไม่นะ ไปกินน้ำแป๊บ Eat the boss toilet, you know. ผมเกลียดบอส toilet มาใกล้ๆฉัน เออ ตายเลยตัว เดี๋ยวผมลืมกินน้ำอ่ะ แค่สละไป ช่วงนี้ทุกคนจะเห็นว่าผมไม่เปิดหน้า เพราะผมขี้เกียจเปิดละ มาเลย เป็นไงล่ะ โจมตีทันเลย ด้านไหนก็มีแต่ พี่จะได้เป็น 0.5 แล้ว <coughs> แกจะได้เป็นหนึ่งเดียว ผมรู้สึกว่าคูลดาวน์มันเพิ่มแฮะ ผมรู้สึกว่าคูลดาวน์มันเพิ่ม แต่ไม่เป็นไร แลกกับดาเมจที่เยอะขึ้น ให้ผมรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเล็กเริ่มไม่ผุดมาแล้ว เดี๋ยวจีเมนร่างเล็ก มันเอามาทำเพื่ออะไร นี่มาเป็นล้านตัวก็สู้ เฮ้ย เฮ้ย แฮร์รี่พอตเตอร์ทอยเล็ตนะ มันออกมาไม่ มันหายไปเลยอะ เพื่อนใน my god เฮ้ย ไม่ใช่ ไอตัวนี้มันมีไว้ทำอะไรวะเนี่ย เอ้ย เอ้ย ตายไปเนี่ย โอเค มี 10,000 แล้ว อัปเกรด โอ้ เลเวลเต็ม ก็จะประมาณนี้แหละ เวลเต็ม โอ้ เวลเต็ม โอเค แต่วงก็กว้างอยู่นะ ไม่ได้กว้างมาก ก็กว้างอยู่ นี่ โอเคครับ ภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ วู้ เราจะไปสุ่มตัวกัน เพื่อนจะรีเหรอ ไม่ ฉันจะกลับแล้ว บ๊ายบายเพื่อน โอเค ไปก็ได้ เพื่อนจะไปเกิดล็อบบี้เดียวกันกับเราไหม ผมว่าจะเอาดีเจเพื่อนนั้นผมจะบริจาค <laughs> ดีเจมันเริ่มไร้ค่าแล้ว ไม่เป็นไรผมไม่เอาดีเจให้หรอกค่ะตัวต้นเกมที่ผมชอบที่สุดละเงินยังไม่ถึง500ผมก็ใช้ดีเจอะ ทำไมช้อปปิ้งมันมาตอนนี้วะเนี่ย ผมไม่ได้สั่งอะไรมาเลยนะ ที่โปรด นั่นไง นะครับ เราจะไปสุ่มกันนะครับ แต่ว่า นี่เกม quest ละ เบคอนอยู่ไหนเพื่อน อย่าได้ตัวอะไรมาบอกฉันเลย ขอบคุณที่ให้ฉันผ่านได้ความจริงผมผ่านมาเยอะแล้วแหละ พี่ผมมีเงินอยู่3,000แล้ว ผมไม่เปิดกล่อง mystic แล้ว oh my god